แช่น้ำซุปไว้นานๆ แล้วก็มากินกับน้ำจิ้ม เด็ดมาก อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทางร้านผสมให้นะ แล้วเราก็เติมพริกเผาแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริก ได้คิวแล้วได้คิวแล้วนี่เลยสวัสดีวันนี้มากินสุกี้จินดาที่โคราชทุกคนเราอะมาตอนประมาณ สิบโมงยี่สิบ เรามาเอาคิวก่อนเราได้คิวที่ สิบเอ็ด นี่เลย จองเผื่อน้องด้วยเป็นสี่คน วันนี้เป็นวันที่แปดเป็นโปรอะไรนะน้ำซุปแปดบาทแต่น้ำจิ้มอะไม่รู้ว่าแปดบาทหรือเปล่าแปดไหม เออน้องบอกว่าแปดบาทน้ำจิ้มแปดบาทแล้วก็น้ำซุปแปดบาทเออเออน้ำซุปแปดน้ำจิ้มแปดทุกคน
ดีมากแก
บางสาขานะเฉพาะวันนี้วันเดียวน่าจะเป็นเรายังไม่เคยกินสุกี้จินดาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาสักทีวันนี้ก็ได้มาแล้วนะเป็นโปรด้วยแปดบาทน้ำซุปแปดบาทน้ำจิ้มแปดบาทเออเดี๋ยวไปเจอกันในร้าน อันนี้ปรุงแล้ว แต่ว่าเครื่องปรุงก็จะนี่เลยเดี๋ยวรอบสองเราจะมาปรุงเอง แต่อันนี้เราเอาไปก่อน นี่เลยมีตู้ขายแต่ว่าเราจะกินน้ำเปล่า อันนี้ก็น่ากินอย่าง เป็น น่าจะพูดถึงฟองเต้าหู้เยอะนะแบบนี้แล้วแบบนี้แล้วก็แบบนั้น เออเหมือนเต้าหู้มันจะมีหลายอย่าง น้ำซุปยังไม่มาเดี๋ยวขอชิมก่อน น้ำจิ้มออริจินะอันเนี้ยแบบเขาทำไว้ที่เคาน์เตอร์น้ำจิ้มเราจะชิมก่อน อร่อยอ่ะน้ำจิ้มก็จะมีความงาแล้วก็ความแบบน้ำพริกเผาที่เผ็ดๆนิดๆอร่อย หอมงามาก ลองก่อนเลยลองอันนี้ก่อน อืม ฟองเต้าหู้อร่อย มาแล้วจ้ะ ขอลองสามชั้น มาถ้าสามชั้นกับน้ำจิ้มอันนี้เข้ากันมาก โหมันชิ้นใหญ่อ่ะ อ่ะมาเลย อืม นัว ที่อันนี้อะไร อืม ดีอ่ะ นี่ ร้อน อืม ร้อน ขอมาพักก่อนแล้วกัน พักก่อน เดี๋ยวจะลองชิมน้ำซุปนะจ๊ะ นี่เลย หวานกระดูกหมูแล้วก็แบบเผ็ดนิดๆ เผ็ดหม่าล่านิดๆ ไม่เผ็ดมาก พอดี อร่อย ต่อไปจะมากินกุ้งกัน เข้ากัน ลองอันนี้มา อันเนี้ยไม้ละห้าบาท เป็นไม้สีสีม่วง มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวลองดู ร้อนแน่เลย ไม่สามารถ ร้อน อะไรก็ไม่รู้ แต่อร่อย เนี่ย เออ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้แต่อร่อยอ่ะ ไม้ละ ห้าบาทนะอันเนี้ย เป็นไม้สีม่วงอ่ะ นี่ไงอันเนี้ย มันอร่อยอ่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ไหนดูซิ มันคืออะไรอ่ะ อร่อยนะ
ไม่เห็นได้กินผักเลยวะ
กินไปแล้ว เห็ดเข็มทอง <laughs> อร่อย อร่อยอ่ะ กินผักบ้าง เห็ดหึงทอง แต่ร้อนร้อนไม่ให้เผ็ด อันนี้อร่อย อืม ข้างในเป็นแบบชีสสีม่วง แล้วก็จะกรึบๆข้างใน แล้วเป็นไข่กุ้งเปล่า อร่อย ให้ที่ร้านทำให้เลยนี่มันเนี่ย รู้สึกเป็นต้นหอม ผักชี แล้วก็งา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเพิ่มอันนี้นิดนึง เพิ่มกระเทียมแล้วก็พริก เพิ่มเอง อันนี้เพิ่มเองนะ นอกจากสูตรของร้าน นี่เลย แล้วก็จะมีแบบพริกเผาที่เราอยากลองใส่ดู เพิ่มปึ๊บ นี่ น่ากิน อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทางร้านผสมให้นะ แล้วเราก็เติมพริกเผาแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริก ลงไป เดี๋ยวลองน้ำจิ้มดีกว่า นี่เลย อือหือ อร่อย พอเพิ่มพริกเผาไปอร่อยมาก เพิ่มพริกเผา เพิ่มกระเทียมไปอร่อยคูณสองเข้าไปอีก เดี๋ยวจะลองไส้เป็ด เอาไส้เป็ดมาแล้ว ปกติไม่กินเป็ดแต่จะลองไส้เป็ดแล้วนะ อ่าไส้เป็ดนี่ลองไส้เป็ด อืม ไม่กินเป็ดแต่จะลองไส้เป็ดนะจ๊ะ ใส่ไปเลยไหมอะหรือว่าจุ่มเอา ใส่ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยจุ่มทีหลัง อืม ต้องแป๊บเดียวไหม เออ ลองนะจ๊ะ อืม ไส้เป็ดอร่อย ไม่คาว เนาะ มันไม่คาวอ่ะ เราแอบแบบลวกนานเกินไปอ่ะ มัวแต่ไปตักอย่างอื่น คอยดูว่ามันจะเหนียวปะ อืม เฮ้ยกรึบๆอยู่ แต่ว่ามันก็ เหนียวอยู่ อย่าลวกนานนะ เส้นมัน
อันนี้คืออะไรวะ
นี่ เราไม่พลาดรอบนี้เราปล่อยให้มัน เย็นตัวก่อน อืม อร่อย
ไม่เอาเองกินไม่หมด
อร่อย อร่อยจริง
คนเดียว
อืม หนึบหนึบ อันนี้เป็นไม้ละห้าที่เราบอกว่าอร่อยนี่ อร่อย เป็นลูกชิ้นอะไรสักอย่าง ร้อน
จิ้มดั้งเดิมอร่อยใช่ไหม
แช่น้ำซุปไว้นานๆ แล้วก็มากินกับน้ำจิ้ม เด็ดมาก ฟองเต้าหู้อะ
คีบเส้น
ใช่
แต่ฟองเต้าหู้แบบสีขาวอ่ะอร่อยกว่าแบบสีน้ำตาล
ใช่
ขาวแบบไหนแผ่นยาวๆมันจะอยู่คู่กัน
ขาว กลม
นั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว ยังไม่ได้กินพักเลยนะ
ๆกินแล้วเพชรเข็มทอง <laughs> ไม่กินผักใบเขียวเลย เดี๋ยวให้ดูราคานะ อันเนี้ย สีม่วงห้าบาท สีเขียวสิบบาท อันเนี้ยเป็นสีส้มนะทุกคน ที่ร้านนะเป็นสีส้ม ก็จะเป็นยี่สิบบาท นี่ก็ สีเหลืองยี่สิบ สีเหลืองไม่เห็น เห็นเป็นสีขาว สีขาวนี่ อ๋อ สีเหลืองนี่ฟัง <laughs> สีเหลืองยี่สิบ สีแดงสามสิบ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาวอ่ะห้าสิบ
นักรีวิวท่านหนึ่ง
สีดำน่าจะเป็นเนื้อไหม
ใช่
เออ สีดำน่าจะเป็นเนื้อ
เนี่ยอันเนี้ยอร่อย
วันนี้มาโปรแปดบาท นี่ก็คือแปดบาท อันนี้ก็คือแปดบาทนะ วันเดียว ถ้าเกิดไม่ใช่โปรก็จะเป็นราคานี้นะ อ่ะ ตอนนี้เรากินได้ประมาณนี้ มานับซิว่าเท่าไหร่ ไม้สีเขียวไม้ละสิบ อันนี้ก็ที่หนีบสีเขียวก็สิบเหมือนกัน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทพอดีเลยสีเขียว แล้วก็จะเป็นอันนี้ดีกว่า อันเนี้ยจะยี่สิบบาทนะ ก็จะมีสามไม้ก็เป็น ร้อยหกสิบ อันนี้ห้าบาท ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะมีน้ำแล้วก็ราคาน้ำซุปวันเนี้ยก็จะเป็นแปดบาท น้ำจิ้มก็แปดบาทนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โปรวันเนี้ยก็จะเป็นราคานี้นะ นี่เลย อันนี้เพิ่งมาทุกคนนี่เลย นี่ไง นั่งไปสักพักก็มีมาแล้ว ปิ๊ง จะอิ่มแล้วนะ
จะอิ่มจริงๆแล้วนะ
<laughs> จะอิ่มจริงๆแล้ว อันเนี้ยมาทีหลังไงก็เลยแบบเออเออเออ คือแบบข้างๆรอบข้างคือไปหมดแล้วอะ ก็เหลือเรา อิ่มแล้วเนี่ย เหลือหนึ่งคำสองคำนั่นน่ะ แต่อันนี้อร่อยจริง เข้ากันมากเลย นี่เรากินนี่เลยที่จะเป็นโปรแปดบาทของวันนี้นะ แปดแปดแล้วก็นี่ อ่ะเดี๋ยวไปคิดตังก่อน